วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มนุษย์มีปัญหามากมายที่ลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง ความคิดสับสน และไร้ระเบียบ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว เงินทองคือสิ่งที่ต้องรับใช้มนุษย์ แต่ในความเป็นจริง มีตัวอย่างของมนุษย์ที่รับใช้เงินทองจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตมากมายเหลือเกิน เคล็ดลับสุดยอดที่ทำให้ชีวิตสงบสุข ไร้ความผิดบาป ไม่มีภัยพิบัติ และไร้ความผิดใหญ่หลวงคือ รู้จักพอย่อมสมบูรณ์ยั่งยืน จะมีพอเพียงนิรันดร์ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ในสังคมที่ร้อนรน ผู้ที่จิตใจสงบนิ่งย่อมเหนือกว่า สองจุดสาม การควบคุมอารมณ์ให้มีความสงบนิ่ง คือการแสวงหาความสมดุล รังสรรค์ความปลองดอง สั่งสมรายละเอียด และมีสภาวะแห่งความสำเร็จ ในยุคปัจจุบันนี้ สังคมมีการแข่งขันสูง จังหวะชีวิตเร่งรีบ แรงกดดันจากความทะยานอยากถูกกระตุ้นให้สูง ทำให้บางคนมีจิตใจว้าวุ่น ความคิดสับสน จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และมีเรื่องกัดกุมไม่สบายใจ ไม่ว่าเราจะทำงานอาชีพอะไร การรักษาความสงบในจิตใจ คือสิ่งสำคัญที่สุด หากมีความทะยานอยากมากเกินไป คนเราจะกระสับกระส่ายไม่นิ่ง จิตใจร้อนรุ่ม หากไม่เจ็บป่วย ก็ต้องมีพฤติกรรมที่มิชอบ ท่านเหลาจือเคยกล่าวไว้ในคัมภีร์บทที่ ยี่สิบหก ว่า ความหนักแน่นเป็นพื้นฐานแห่งความไม่ประมาท ความสงบนิ่ง เป็นตัวสยบความหุนหันพลันแล่น ในที่นี้ได้เน้นย้ำอีกว่า การเล่นกีฬาชนะความหนาวเหน็บ นิ่งชนะร้อนแรง ซึ่งเป็นการย้ำเตือนเราว่า ต้องสงบนิ่งและหนักแน่น เพราะความหุนหันพลันแล่นคือมาร หากคนเรากระสับกระส่ายต่อไปเรื่อยๆ พลังชีวิตจะเหนื่อยล้า และหมดแรงอย่างรวดเร็ว มีเพียงคอยรักษาความสงบนิ่ง ความนุ่มนวล และอูเหวยเท่านั้น จึงจะรักษาภูมิปัญญาไว้ได้ ดังนั้น ทักษะแห่งความสงบนิ่ง สามารถกำหนดการฝึกปฏิบัติได้สำเร็จหรือล้มเหลว ทำนองเดียวกัน ยังกำหนดความสำเร็จและล้มเหลวของชีวิตได้เช่นกัน คนโบราณกล่าวว่า มีความสงบนิ่งอยู่ในทุกเรื่องใหญ่ เพราะเมื่อสงบนิ่งจะได้ยินเสียงของภูมิปัญญา สุขภาพ ความมั่งคั่ง และความสงบสุข ในชีวิตคนเราสงบเงียบจึงจะไปได้ไกล มีจิตใจที่สงบจึงจะนิ่งได้ เมื่อมีความนิ่งจึงจะทำงานได้ และเมื่อทำงานได้จึงจะประสบความสำเร็จ อันที่จริง กระบวนการควบคุมอารมณ์ให้มีความสงบนิ่ง คือการแสวงหาความสมดุล รังสรรค์ความปลองดอง สั่งสมรายละเอียด และมีสภาวะแห่งความสำเร็จ ผู้ที่ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ จะต้องมีมาตรที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ใช้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จึงคู่ควรกับมาตรที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร จึงจะพัฒนาได้ราบรื่นและยาวนานที่สุด เพราะเราทุกคนต่างถือครองได้เพียงสิ่งที่คู่ควรกับสภาวะของตนเท่านั้นจากสิ่งทั้งมวล ในสังคมที่ร้อนรน ผู้ที่จิตใจสงบนิ่งย่อมเหนือกว่า อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก